สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด อย่ากลัวเสียหน้า วิโรจน์จี้อนุทิน เร่งฉีดวัคซีนให้ทั่วถึง อย่ายื้อ ถ้าจัดการเองไม่ได้ วิโรจน์อัด คลัสเตอร์ผับหรูทองหล่อ ทำกระทบคนหาเช้ากินค่ำ จี้อนุทิน เร่งฉีดวัคซีนให้ทั่วถึง อย่ายื้อ ถ้าจัดการเองไม่ได้ นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศร โฆษกพรรคก้าวไกล กล่าวถึงกรณีการระบาดของโควิด-19 ที่เริ่มต้นขึ้นที่สถานบันเทิงย่านทองหล่อว่า ขณะนี้ต้องยอมรับว่าการระบาดได้ขยายตัวไปในวงกว้างอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งวันนี้เป็นที่ยืนยันแล้วว่านายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ตรวจพบว่าติดเชื้อโควิด-19 โดยสงสัยว่าอาจจะติดมาจากทีมงานหน้าห้อง ที่มีไทม์ไลน์เดินทางไปสถานบันเทิงย่านทองหล่อ ส่วนข้อสงสัยว่านายศักดิ์สยามจะไปย่านทองหล่อหรือไม่นั้น ก็คงต้องให้นายศักดิ์สยามเป็นผู้ชี้แจง นายวิโรจน์กล่าวว่าการระบาดระลอกที่ 3 จากสถานบันเทิงย่านทองหล่อ คนที่ต้องได้รับความเดือดร้อน ทุกข์ยากมากที่สุด หนีไม่พ้นประชาชนคนตัวเล็กตัวน้อย พ่อค้าแม่ขาย คนขับรถแท็กซี่ มอเตอร์ไซค์รับจ้าง คนหาเช้ากินค่ำ ผู้ประกอบการ SME เจ้าของร้านอาหาร เป็นความสิ้นหวังที่เกิดขึ้น ซ้ำแล้วซ้ำอีก ทั้งที่หวังว่าเทศกาลสงกรานต์นี้จะพอขายของหาเงินมาใช้หนี้ได้ ก็ต้องมาผิดหวังซ้ำอีก เป็นความผิดหวังที่กลายเป็นความสิ้นหวัง หมดอาลัยตายอยาก กลายเป็นความเสียหายทางเศรษฐกิจที่เกิดจากการฉีดวัคซีนล่าช้า ต้องยอมรับตรงๆว่าโควิด-19 เป็นโรคระบาด ดังนั้นการระบาดที่เกิดขึ้นเป็นระยะระยะ เป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้ เพราะทุกคนต้องปฏิบัติหน้าที่ ทุกคนต้องใช้ชีวิต แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือการลดความเสี่ยงในการแพร่เชื้อ และลดผลกระทบจากการติดเชื้อ ซึ่งวัคซีนคือเครื่องมือเดียวที่ตอบโจทย์นี้ได้นายวิโรจน์กล่าวว่า โดยทางออกของเรื่องนี้ ตนขออนุญาตเสนอแนะให้นายอนุทิน ชาญวีรกูล ในฐานะรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ให้หาทางเร่งจัดหาวัคซีนอื่นๆ ให้มาก่อนเดือนมิถุนายนได้หรือไม่ ต่อให้รู้ว่ายากอย่างไร รัฐบาลก็ต้องเร่งเจรจา เพื่อจัดหาวัคซีน และเร่งฉีดวัคซีนให้เร็วกว่านี้ให้ได้ จะปล่อยให้เศรษฐกิจของประเทศพังทลายไปเรื่อยๆ ประชาชนเดือดร้อนทุกข์ยากอย่างแสนสาหัส ไปจนถึงเดือนมิถุนายนไม่ได้ วัคซีนที่มีโอกาสที่จะจัดซื้อ และเร่งการส่งมอบได้มากที่สุด น่าจะเป็นวัคซีนซิโนแวค ผมขอเรียกร้องให้คุณอนุทินชี้แจงให้กับประชาชนได้รับทราบด้วย และย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าถ้าไม่สามารถบริหารงานราชการให้จัดหาและจัดฉีดวัคซีนให้เร็วกว่านี้ได้จริงๆ ผมคิดว่าอย่ายื้อครับ ยอมให้เอกชนเขาเข้ามาร่วมจัดหาและจัดฉีดวัคซีนได้แล้ว อย่ากลัวเสียหน้าครับ ชีวิตและปากท้องของประชาชน 67 ล้านคนสำคัญกว่ามาก นายวิโรจน์กล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ